สวัสดีครับผมพี่น้องครับสวัสดีตอนบ่ายๆพี่น้องบ่ายสองแดดเปรียงๆเลยแดดย่างฮอนเลยพี่น้องมื้อนี้ อยู่สวนยางครับไร่ทัดชัยนนท์พี่น้องครับมื้อนี้มา ผมจะมาทำ เสาต้นแก้วมังกรหรือว่าภาษาบ้านเอิ่นข้างแก้วมังกรครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ผมเอามามื้อนี้ก็มี อุปกรณ์ที่จำเป็นนะพี่น้องเนาะใช้เป็นเหล็กป้องอ้อยสี่หุ่นพี่น้อง เราจะใส่ขนาดน้อยกว่านี้ก็ได้ครับพี่น้องครับ ผมมีแบบนี้ผมเอาแบบนี้ครับ สองอันครับประมาณ50เซนนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ลวดมัด ใช้สำหรับมัดยางใส่กับเหล็กตัวนี้ครับพี่น้อง ออนตะปูครับ ตะปูครับ ตะปู3ครับผมใช้เป็นตะปู3เนาะครับตะปู2มันน้อยโพดตะปู4ก็ใหญ่เกินครับใช้ตะปู3พี่น้องครับ ขี้มัดลวดครับตะปูครับ ขาดบ่ได้ครับยางมอเตอร์ไซค์ หนึ่งเสาต่อหนึ่งต้นครับ หนึ่งเสาต่อหนึ่งเส้นสำหรับโอ้ยบ่ผิด สำหรับเหล็กนี่ก็ใช้2อันต่อหนึ่งเสาครับ โอเคครับ สำหรับ เครื่องมือที่จะใช้ซ้อร่องตรงนี้ก็แล้วแต่พี่น้องสิหามานะสำหรับผมใช้เลื่อยยนต์ครับ ซ้อร่องไม้ เพื่อที่ให้เหล็กมัน ฝังไปในเนื้อไม้หนึ่งตัวครับพี่น้องเบิ่งนำกันครับว่าเฮ็ดแบบไรครับผม ใช้เลื่อยซ้อร่องครับพี่น้องครับ เอ้าเรื่องไง โอเค พยายาม ถ้ามันได้ขนานกับแนวดิ่งพอดีพี่น้องเนาะ ให้มันได้ขนานแบบนี้เนาะ ตั้งฉากกับแนวดิ่งพอดี เพื่อว่าจะให้มันเอียงซ้ายเอียงขวาบ่ให้มัน เอียงนะครับถ้าเอียงแล้วมันจะโค่นง่ายเนาะ เก็บบดตรงครับ ครับเราจะใส่ ไม้เหล็กตอกลงไป ตอกเหล็กลงไปครับ เราจะเอาอีกอันว่างแบบนี้ครับพี่น้อง ก็จะใช้ตะปูตอกรัดไว้ ปูตอกไว้ครับ นี่ ตอกรัดฝั่งนี้นำครับพี่น้อง กันกระดก ตะปูนี่น่าจะใช้ ต้นละ 4 ดอกครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เราก็จะเอา ยางมอเตอร์ไซค์วาง ข้างบนแบบนี้ครับพี่น้อง ไว้ทางสูงดอกกันพังไว้ ไว้หนักกว่ามีใหม่ <laughs> ใช้ลวดรัดครับ ตัดไปเลย 4 เส้นครับ เอาเหียลงเบิดละพี่น้อง ใช้แบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้ครับ กดลงมาแล้วก็กลับไปข้างล่าง แบบนี้ก็ได้ครับ หรือจะ เส้นเดียวเลยก็ได้เนาะพี่น้อง แบบนี้ คล้องเลย ตัวค่อนข้างจะแข็ง แต่ว่าแฮงปอได้เลือดตัวนี้บ่เป็นสนิมพี่น้อง แต่ว่าแฮงเวลาเราอิ้วก็สิมันขาดไว้ ไม่ต้องอิ้วเยอะครับ เอาแค่นี้พอ ปลูกไว้เกือบปีแล้วพี่น้องเอ๋ยผมปลูกตอนเดือน กันยาปีที่แล้ว มันกันยาไหมปลูกช่วง มิถุนายนนี่แหละ ครับพี่น้อง มันจะเอียงนิดๆเพราะว่าหนาไม้บ่ได้สากเนาะพี่น้องเนาะ ไม่เป็นไรครับอยู่ได้อยู่ทนอยู่ทนอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับผมเรียบร้อยครับสำหรับ เสาต้นมังกรด้วยต้นเสาห้างต้นแก้วมังกรพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องคิดว่าดีพี่ประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดติดตามครับกดแชร์ครับผม ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ